อ่าเป็นช่วงวันเกิดของมอสพอดี
อืมอืม
คุณน้าส่งอ่าชุดเครื่องนอนเบนเทนฮะเป็น
อืม
อืม
เป็นลายที่มอสชอบมากชอบ
อืม
อืม
มากๆเลยเออเอาเอาเตียงเล็กอะขึ้นไปด้านบนได้ไหมเพราะว่าอยากนอนเตียงนี้อะไรเงี้ยอืมทีนี้พ่อก็แบบมันหนักอะเอาไว้วันอื่นได้ไหมวันนี้มันดึกแล้วอะไรเงี้ยอืมถ้าจะนอนลูกก็นอนด้านล่างอะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
ทีนี้อะมอสก็นอนไปสักพักมันมีเสียงคนแก่หายใจทีเนี้ยมอสก็เลยหันไปที่หน้าต่างปุ๊บเจอเป็นผู้หญิงแก่ๆอะฮะผมขาวหมดเลยแล้วจ้องมองมอสแบบเนี้ย
อุ๊ย อืม
สวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการก๊วนเล่าผีนะครับ
สวัสดีค่ะ ก๊วนเล่าผ
กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมเราก็มีแขกรับเชิญนะครับ ที่จะมาในวันนี้ก็คือ
น้องมอสคร
คัรับ
บ
เย
น้องมอนะครั้บ
น้องมอสเหรอไหนแนะนำตัวสิ
แนะนำตัวเราเป็นใครยังไงมาจากไหน
สวัสดีค่ะสีต่างบัวทอง
เอาไม่ใช่
ไม่ใช
<laughs>
่
อ๋ออ๋อเหรอ
เออ
สวัสดีครับมอสนะครับภาคภูมิเสริคำน้อยครับ
ค่
อ่
อืม
ะ
า
นะคะ
แล้วไลฟ์เราไลฟ์อยู่ที่ไหน
ไลฟ์อ๋ออยู่ไหนนะ
บีบี
อ๋อวีบีอ๋อใช่วีบี
เออ
เออ
ใช่ค่ะ
ไอดีอะไรไอดีไอดี
Love เก้า เจครับ
อ่า
โอเคฝากน้องด้วยนะคะ
นะคะ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็
อ่ะ ลากันเพียงเท่านี้
เอายัง
ยัง
สวัสดีครับอ๋อไม่ใช่
ก็เข้าสู่ช่วงแรกของเราน้องมอสอาจจะยังไม่รู้เพราะเพิ่งมาพอช่วงแรกของเรามันจะเป็นช่วง
ใช่ คลิปหลอก
คลิปหลอนค่ะ
ก็เข้าสู่ช่วงอ่าคลิปหลอกคลิปหลอนกันแล้วนะครับผมคลิปหลอกคลิปหลอนของเรานะครับในวันนี้นะครับก็น้องมอสอาจจะยังไม่รู้เราก็จะอธิบายน้องมอสฟังว่าพวกพี่เนี่ยจะเปิดคลิป
เออ อืม
คลิปหนึ่งคลิปสองคลิปสามเนี่ยนะมีสามคน
เราเรามีหน้าที่ที่จะเลือกว่าคลิปใครเนี่ยคลิปไหนเนี่ยที่หลอนที่สุด
ใช่
ให้เป็นคนตัดสิน
เพราะว่าพวก
เออ
นะ
พี่อ่ะหามาคือคลิปจริง
คลิปจริง
เป็นคลิปถ่ายติดผีของจริง
เออ
ไม่กระปุก
อืม
ใช่ไม่มีขำไม่มีอะไรทั้งนั้นใครขำก็คือโง่อุ๊ย
หมวกฮาอะไรทั้งนั้นไม่ขำอะไรทั้งนั้น ไม่หนังไม่อะไรทั้งนั้นไม่หนังไม่อะไรทั้งนั้นคือน่ากลัวจริงเอา
เอาอีสาน
อ่ะเดี๋ยวเป็น
ของพี่ก่อน
ของพี่แคทก่อน
น่ากลัวมาก
ย
ยัง
เลย
ยังยังค่ะโอ้คุณชอบมากเออ
ัง แม่สีตางอย่าพึ่ง
อย่าพึ่งนะคะ
คลิปนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นคลิปที่เป็นกล้องวงจรปิดที่มินิมาร์ทแห่งหนึ่ง
อืมวงจรปิดอีกแล้ว
อ่า ใช่ชื่นชอบการวงจรปิดเพราะมีความรู้สึกว่ามันน่ากลัว
อ่า
อ่านะคือเป็นคลิปกล้องวงจรปิดของมินิมาร์ทแห่งหนึ่ง
อืม
ซึ่งคนดูแลมินิมาร์ทเนี่ยก็คือจะมียามเฝ้าเนาะอ่าก็ก็ดูกล้องวงจรปิดว่าเออจอไหนจอไหนใช่ไหมปรากฏ
อืม
อือหือ
ไปเจอกล้องในมุมหนึ่งของพนักงานคนหนึ่งที่นั่งอยู่แต่พนักงานคนนั้นเขาเจออะไรนะ
อืมมารอดูกัน
นะคะ มาดูกันค่ะน้องมอต้องตั้งใจดูเลยอันนี้เพราะว่าน่ากลัวมากให้จับจ้องที่กล้องนี้กล้องล่าง
ผีในเซเว่น
ยังไง
เหตุการณ์น่ากลัวนี้นะครับ
ยังไงคะ
ว่ากันว่า
คนนี้เขาเอ๊ะ
พนักงาน ถึงกับหลอนกันเลยทีเดียวครับ
เอ๊ะ ทำไม
โดยจากในคลิปดังกล่าว
เอ๊ะทำไมมันขยับเองตอนแรกก็
นะครับจะเห็นได้ว่า
เอ๊ะ
อยู่ดีๆเก้าอี้ตัวหนึ่ง
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ทำบางสิ่งบางอย่าง
มันก็เอ๊ะไม่มีอะไรหรอกมั้งแบบเออเอออ่ะขออนุญาตขยับมันกลับเข้ามาเออมันคงไหลไปอะไรอย่างงี้แต
ที่ไม่สามารถอธิบายได้ จนพนักงาน ถึงกับขนลุกขนพองครับ เพื่อนๆลองสังเกต่ดูนะครับ
อืม
แต่เดี๋ยวก่อน มันยังไม่พอนะ เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้มันวนมาแล้วบูบแรกก่อน นี่
เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ
หืมมันก็เอ๊ะเห็นไหมอันนี้คือบูบแรกนะ
ดูเหมือนว่า เก้าอี้ขยับไปเองนะครับ
เพื่อนเพื่อนเห็นหรือเปล่าคะว่ามีเส้นเอ็น
การนี้
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
มันประตูยายหมิบเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เทปที่
อ๋อ
คุณ
แล้ว
มันมีพลังงาน บางอย่าง ที่มีแรงมหาศาล
แล้วดึงดึงด้านเดียวด้วยนะ เห็นปะเหมือนผูกเอ็นไว้ด้านเดียว
อืมอืม
แล้วเวลาดึง
อ๋อนะ
นี่
เออ เป็นไงล่ะ ดึงด้านเดียว
วิ่งเลยค่ะ วิ่งไปเลยพนักงานคือวิ่งไปเลยไม่เอาอะไรแล้ว
เออ น่ากลัวเฮ้
เออ
คุณ
อ
มันเป็นกล้องวงจรปิดคุณแล้วเราก็ไปถ่ายกล้องวงจรปิด
มึงรู้ไหมกูเป็นคนที่เคยคิดจะติดกล้องวงจรปิดอยู่ที่บ้านแต่
อ่ะ
อืม
กูกลัวว่ากูกลัวนะก็ก่อนกูกลัวว่าแบบเอ้ยถ้าติดไปแล้วเนี่ยกูกลัวว่ากูจะเจออะไร
เออ
จะเจอ
แปลกๆใน
อะไรแบบ
อะไร
บ้านอะไรอย่างงี้
นี้เออ
หลังจาก replay มาดูเออ
หลังจากที่เริ่มทำรายการผีแล้วก็ดูคลิปของอีเคส
ก็คือเจอขโมย
กูก็รู้เลยรู้สึกว่าติดดีกว่าไอ้เหี้ย
ติดดีกว่า เพราะว่า
<laughs> ก็ไม่ได้น่ากลัวเลย
อยากจะรู้ อยากจะรู้จริงๆว่าสิ่งลี้ลับนั่นน่ะ
เออ
มันเป็นเส้นเอ็นหรือเปล่า
อ๋อ
มันเออมันยังไงอะไรยังไง
เออ
คุณแหมนี่แหละผีของจริง
เออ
อ่ะ
อัน
อ่ะ
ต่อไป
นี้แหละที่พี่กลัว
อ่ะไม่ไม่ไม่อันนี้แหละเนี่ย
อืม
อ่ะต่อไปของหนู
เออมา
อ่ะยังไง
ก็คือพูดง่ายๆว่าของหนูเป็นคลิปที่เก่ามาก
เอ
เก่าเลยเหรอ
ใช
อ่
เป็น feel แบบ นี่ก็ไม่รู้หรอกว่านางเป็นวงดนตรีอะไรก็ไม่รู้ แต่แต่ถ้าเกิดใครแบบเขาเรียกอะไรนะ รุ่นเก่าๆอ่ะรุ่นพ่อรุ่นแม่เราน่าจะรู้จักมั้งเออ
อืมอืม อืม
มหรสพเหรอฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่วงดนตรีต่าง
อ๋อ
อ๋อต่างชาติเหรอโอเค
ต่างประเทศ เออ แต่ว่าเขาว่ามีถ่าย เอ็ม วี กัน สมัยก่อนถ่าย
อ่ะ
เอ็ม วี มันจะเป็นแบบว่า feel วิดีโอแล้วล้างฟิล์มถูกปะเออ
เออ
แล้วทีนี้ปุ๊บ เวลาเราเขาล้างฟิล์มวิดีโอมาเสร็จปุ๊บ ดูว่าในวิดีโอเขาในมิวสิกวิดีโอเพลงของเขาเนี่ย
อืม
ในเพลงเนี้ยเขาเจออะไรในมิวสิกวิดีโอของเขา
อืม
มา
ไปดู
ออสเตรเลีย ชื่อไวแลนด์
อันนี้คลิปนี้เลยใช่ไหม
เตรียมถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้
ใช่เลย
พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะได้เผชิญกับโลกอีกด้านหนึ่ง
อืม
ทีมงานใช้เวลาทั้งวันถ่ายทำในเมืองร้าง
ฟิล์มเวอร์แบบเก่ามาก
ซึ่งมีบรรยากาศเยือกเย็นและน่ากลัว แต่ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี
ไว้อันนี้ เสียงเหมือนมาจาก
จนเมื่อนำฟิล์มไปผ่านกระบวนการล้าง
รายการอะไรรู้ไหม
กลับเผยให้เห็นภาพ
เรื่องจริง
ไอ้เนี่ยนะ
อันน่าตกตะลึง
ผ่านจอ
เออแล้วมันชอบเอาของจริงมานะ
ก็คือเรื่องจริงผ่านจอจริงๆขอบคุณคลิปจากเรื่องจริงผ่านจอนะคะ
ร่างชายลึกลับ ยืนอยู่ด้านหลังซากปรักหักพังของอาคาร
หืม
ซึ่งส่วนของใบหน้าไม่ได้ต่อกับลำคอ โดยทั้งผู้กำกับและทีมงานทุกคนต่าง
อืม
หืม
ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า ในวันถ่ายทำไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นอย่างแน่นอน
อืม
อืม
เห็นปะเป็นเหมือนคนยืนอยู่
เนี่ยเหรอ
นี่หรอ
เออ ใช่
มีตำนานอันเก่าแก่ลึกลับมากมายเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้
เออเออเออ
บ้างก็เล่าว่ามีคนเคยถูกตัดหัวที่นี่ บางคนก็เล่าว่าคนจมน้ำจากอุบัติเหตุและศพถูกพบในบริเวณที่ถ่ายทำ
อืม
ชาวบ้านในละแวกนี้บอกว่าเคยมีคนฆ่าตัวตายบริเวณนี้พอดี แต่เรื่องราวที่ดูน่าเชื่อถือที่สุด
อื ม
น่าจะเป็นเรื่องของบาทหลวงที่เคยมาพำนักและจบชีวิตลงที่นี่ เนื่องจากชายที่เห็นในวิดีโอนั้นสวมเสื้อคล้ายกับบาทหลวง
เห็นปะ
ยังไม่มีใครให้คำตอบเกี่ยวกับชายนิรนามคนนี้ได้
เหมือนบาทหลวงจริงๆด้วย
แต่คำตอบน่าจะอยู่ในใจของทีมงานทุกคน
วิน่ากลัว
ที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น
ว่ะ
อาจเป็นไปได้ว่าวิญญาณของเขายังวนเวียนอยู่ และต้องการปรากฏตัวให้เราเห็น
เออ
เออ
คือคลิปเนี้ยมันเป็นคลิปเนี้ยมันเป็นคลิปดังมากในในช่วงที่เรายังไม่ได้เกิดด้วยซ้ำเข้าใจปะเพราะว่าวงดนตรีเนี้ยมันมีมานานแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วซึ่งสมัยก่อนอ่ะมันไม่มีมันไม่สามารถตัดต่อกันได้อยู่แล้วเข้าใจปะเออ
อืม ใช่ เออ น่ากลัวว่ะ
แบบเนี้ยเออก็เลยก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นถ่ายติดผิดจริงๆอะไรอย่างงี้เออ
ใครสักคนหนึ่งมาแอบดูมาฟังเพลง
แต่อันนี้ก็ยังไม่ได้หลอนพออันนี้แค่เป็นทฤษฎีอ่ะเออให้ดูก็อ่ะก็เป็นอ่ะเป็นอ่ะเป็นคนเป็นเงาคนอ่ะดังนั้นมันเป็น
อืม
อืมอืม
คนยังไม่กดเท่าไหร่เรามาดูคลิปของพี่หมิบดีกว่าเจ้า
อืม
มา
แม่ เจ้าแม่อ่าคลิ
อ่า
อ่าเจ้าแม่ขี้ผีมา
ปผีของเราเออ
อืม
ยังไง
เวลาที่เราเนี่ยเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนเวลาที่เราไปเที่ยวไปสถาน
ค่ะ
อือหือ
ที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะชอบ
ค่ะ
feel ประมาณว่าเอ้ยฉันจองห้องพัก
อือหือ
อืม
ก่อนจะเข้าห้องพักก็อ่ะขอถ่ายคลิปวิดีโอแบบว่าเอ้ยเป็นที่ระลึกไว้หน่อยว่าแบบเอ้ย
อืม
เออ
ห้องพักเขาจัดห้อง
เออเปิดมา
เออมอชอบ
สวยยัง
เ
ม
เออ
ไง
อ
ใช
อะไรยังไง
ชอบ
ออ
่
เออ
เออเออ
ที่นะคลิปเนี้ยเป็นคลิปต่างประเทศ
ค่ะ
อืม
กลุ่มเพื่อนกลุ่มเนี้ยเขาก็แบบไปเที่ยวกันเปิดห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถ่ายคลิปเล่นปกติเหมือนที่เราเคยเคยทำกันอย่างเงี้
อือหือ
อ่ะ
ยนะแล้วมาดูในคลิป
ว่าเขาจะเจออะไร
อืมใช่มาดูเลย
ในห้องที่เขาถ่าย
ใช่
มาเลย
กลุ่มหนึ่ง พวกเขาได้เข้าพักโรงแรมที่ไม่เอ่ยชื่อในค่ำคืนหนึ่ง โดยที่ในระหว่างที่พวกเขากำลังเดินไปตามทางเดินเพื่อจะเข้าห้องพักนั้น
เออก็ feel เอิร์กอาร์ก
สมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มก็ได้ถ่ายคลิปนี้ไว้ และเมื่อพวกเขาเข้าไปในห้องพัก ก็ได้เปิดไฟและสำรวจห้องไปตามปกติ พร้อมทั้งพูดคุยกันไปด้วย
แต่แล้วทำไมไม่เปิดไฟสักที
แต่พวกเขานั้น กลับสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ เมื่อมาดูคลิปนี้ภายหลัง เพราะในขณะที่พวกเขา
มันไม่เปิดไฟอะแม่
กำลังเปิดประตูและเดินเข้าไปในห้องนั้น
อ๋อนี่ไงกำลังเปิดละ
มันกลับมีร่างร่างหนึ่ง สวมเสื้อสีดำ
ฮะ
ยืนอยู่ในห้องบริเวณผนังทางด้านซ้ายมืออยู่
เห็นปะ
ไหน
ก่อนแล้ว
ตรงไหนนะ
เดี๋ยว
และ
นี่ไง
เดี๋ยวน่าจะสโลว์ปะ
ในคลิปนั้น
เอ๊ะ
จะเห็นได้ชัดเจน
อ่ะเปิดปั้ง
ว่าพวกเขานั้นเดินผ่านไปตามปกติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสโลว์ให้
โดยไม่มีใครสังเกตเห็นร่างนั้นเลยแต่อย่างใด และไม่มีท่าทีตกใจ
นี่หรอ
อ๋อข้างๆ
หรือ
เออ
อะนะตะเกียนะ
สะดุ้งแม้แต่น้อย
ใช่ดำๆเมื่อกี้เนี่ย
แล้วมันก็คงจะไม่มีใคร
เพื่อนเขากันเองหรือเปล่า
เดี๋ยวนะเข้าไป
เข้าไปอยู่ในห้อง
ใครมัน
หนึ่ง
นั้นก่อนใคร
อยู่ในห้องอยู่แล้วเหรอ
สอง
แน่ๆ
เข้าไปสอง
เพราะพวกเขาเองก็เพิ่งจะไขกุญแจและ
อืม
เออ
เปิดประตูเข้าไป
เหมือนมีคนมายืน ยืนอยู่อุ๊ยแต่เหมือนคนนะ
เพื่อนๆคิดว่าชายคนนั้น
อืม
เนาะเหมือนคนมากเลยไม่เหมือน
เออ
พนักงานหรือเปล่า
ผีเลยอ่ะ
ไม่แต่เหมือนเขามากันนี่ไงหนึ่งสองสามสี่
ไม่ใช่ต้องมาเปิดไปในประตู สี่คนได้
รวมเขา
เออแต่เขายังแบบเหมือนคนสุดท้ายเขาถ่ายคลิปอยู่อ่ะ
อืม
อืม คือเหมือนคนมากกว่าผีอะ เหมือนถ้าเกิดเป็นผีก็คงมาให้เห็นแบบว่าสวยๆอะ อันเนี้ย
เนี่ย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 
เพราะดนดูมันน่ากลัวเลยเนาะ
จริงถ้าเห็นหน้าคงจะหลอนกว่านี้
เออ
เออ ก็เหมือนจะเห็นหน้าแหละแต่เห็นนิดเดียวเนาะ แต่ก็เหมือนคนปกติเลยมือมือ
แต่เหมือนคนเลยอ่ะ
เนาะเหมือน
แต่ถ้าแต่ถ้า
แล้วเขาก็เดินไปทางนี้เหมือนพนักงานมายืนต้อนรับแล้วก็แบบไปอย่าง
แต่
แต่เขาเข้าไป
งี้เปล่า
เขาอยู่หลังประตูนะ
ตอนไหน
อ๋อ
เออแต่นั่นหมายถึงว่าผู้ชายคนที่เราเห็นต้นคลิปอะเขาเข้าไปตอนไหน
เออ
ถ้าอย่างนั้นนะนะ
เออ
อืม
เออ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 
ใช่ไหม
แล้วปิดประตูทำไม
เออ
เออ
เอ
แล้วในห้องมันมืด
อ
เหมือน
เออ
เออ
เหมือนเขาแบบประมาณว่าเขาเขาในยังไม่เห็นหรอกแต่เขาคงจะมาเห็นตอนที่แบบเอาคลิปมาดูกัน
ว่าแบบมันมีคนโดนสวนออกไปนะฮ
อืม
เอ
ะเออ
อืม
อ
เอออ่ะ feel นั้นนะคะ
อืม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  feel นี้ได
เพราะฉะนั้นก็น้องมอต้องเป็นการหนักใจน้องอีกแล้ว
้
เออต้อง
ทีนี้
ว่า
ตัดสินแล้วแหละ
ต้องเลือกแล้ว
ยังไง
ว่าคลิปของใครที่แบบน่ากลัว
ว่าแบบ
เอาที่น่ากลัวที่ชอบที่
ที่สุด เออ
รส
จริงๆอะคือมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นทุกของทุกคนแต่ว่าถ้า
อืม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 
อืม
แบบว่า เป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ยมอสก็รู้สึกว่า
อืม
เออ
เออน่าเชื่ออะไรเงี้ยของพี่กาย
เอ
โอ้
อืม
อ
แหมมันก็น่ากลัวเนาะหมายถึงว่าถ้าเกิดอย่างสมมติว่า
อ่ะใช่
อ่ะเป็นเทปที่เป็นม้วนวิดีโอ
เออใช
จริง
ที่ต้องเอาออกมา
มัน่เก่า
เออ
ล้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
มากเลยนะเออ
แล้วพวกสมัยก่อนที่เป็นเทปวิดีโออะไรเงี้ยการตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยมันจะยังแบบ
เคยดูเคยดูโดเรมอนปะเคยดูโดเรมอนที่มันจะเป็นหมุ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 นโดเรมอนป้าที่มันจะ
เออ
เออ
เสียบเข้าไปเป็นตลับสี่เหลี่ยมเหลี่ยมอ่ะเออเป็น
เออ
feel นั้นอ่ะเออ
โอ้สมัยนั้นนะเนาะเออ
เออทันปะ
เออ
การ
เทปมันเก่า
ใช่แล้วพวกเป็นเทปวิดีโออย่างเงี้ยการตัดต่อสมัยก่อน
มันยาก
มันจะยังไม่แบบมันจะยากกว่าสมัยนี้เนาะ
ใช่ แล้วอีกอย่างเขาถ่ายทำวิดีโอกันอยู่ใครจะไปยืนอะไรเล่นๆแบบ
เออ
เออ
นั้นไม่มีหรอก
อืม
เพราะว่า
หรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่าแถวนั้นแล้วก็มายืนดูเหรอ
คุณ
โอ้แต่ตัวยาวเกินไป
แต่อืมอืม
เอออาจ
เนาะเออ
อืม
จะฝรั่งอะก็สูงเด้อ
นะคะก็ก็กายก็ชนะไปนะคะขอบคุณนะคะน้อง
นะคะนะ โอเ
เออ
มอขอบคุณครับ
ค น่าจัว
ก็ เข้าสู่ช่วงหน้าของเรากันเลยนะครับผมก็คือช่วงกวนนั่งเล่าครับ
กวนนั่งเล่าค่ะ
ครับเข้าสู่ช่วงกวนนั่งเล่าของเราแล้วนะครับผมกวนนั่งเล่าของเราในวันนี้ก็น้องมอสมีประสบการณ์
ใช่
แบบ
เคยเจอผีอะไรไหม
เรื่องลี้ลับเรื่องอะไรอย่างงี้บ้างไหมแบบ
มีมีครับมี
เจอเองเลยใช่ไหม
เจอเองซึ่งจริงๆอ่ะเจอเองอ่ะแค่ครั้งเดียวเอ้ยเคยสองครั้งแต่ว่าเรื่องของคนอื่นที่มาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยก็เยอะพอสมควร
อืม อืมแต่เราก็โดยพื้นฐานเราเป็นคนชอบฟังอะเรื่องหลอนๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
อ่าไม่ชอบเลยครับคือกลัวมากจริงๆจริงๆเป็น
กลัวมากอ๋
อืมดู
คนกลัว
อ
กลัวมากอืมอืม
มาก
เออเออ
ใช่เพราะว่าเอออย่างกับคนที่เล่าให้ฟังก็เป็นคุณน้าแล้วแบบว่าเนี่ยบ้านหลังเนี้ยเงี้ยก็จะหยุดแล้วเพราะว่าแบบกลัว
เออ
อย่าเพิ่งเล่า
อะไรเงี้ย
อืม
ยังไม่อยากฟังตอนนี้อะไร
เออ จริง
เออฉันกลัว
อย่างงี้เออ
ใช่
เออ
เออ
ใช่เป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะก็เลยแบบนั่นแหละ
เออเออเออ เออ
เออ
ค่อยไปฟังตอนอื่น
แล้วเรื่องราวที่จะมาเล่าในวันเนี้ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองปะ
มีเกิดขึ้นกับตัวเองสองเรื่องแล้วก็
อืม
เออ
มีเรื่องที่ใกล้ตัวหนึ่งเรื่อง
โอเค
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยดิ
อืมโอเค
อ่ะเดี๋ยวขอชื่อชื่อเรื่องก่อนชื่อเรื่องก่อน
ชื่อเรื่องว่ามาเยี่ยมเยือน
มาเยี่ยมเยีย
มาเยี่ยมเยือน
เยือน
นเออ
มา
เออ
ก็ตอนนั้นตอนเด็กเลยเป็นครั้งแรกที่เจอผีเพราะว่าอายุเนี่ยสิบเอ็ดปีก็ประมาณปห้าใช่ไหมครับ
ป ห้าปหกเออเออ
ใช่
อืม
เออ
ครับก็
ก็เริ่มเริ่มรู้เรื่องแล้วเนาะ
ทีเนี้ยบ้านมอสอะเกิดไฟไหม้ก็เลยต้องทำสร้างบ้านใหม่อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
อือหือ
แล้วช่วงนั้นก็คือไม่มีที่จะอยู่อะก็ต้องเข้าไปอยู่ในบ้านที่กำลังสร้างด้วยอ่าช่วงนั้นเป็นช่วงต่อเติมยังไม่ได้ติดผ้าม่านประตูหน้าต่างอะไรยังไม่ได้ติดอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เกิดเป็นช่วงที่พี่เนี่ยเกิดอุบัติเหตุ
อืม อืม อืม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  อืม
รถชนก็เลยทำให้ขึ้นชั้นสองอ่ะไม่ได้
อืม
ก็เลยต้องนอนห้องโถงชั้นล่าง
อืม
อืม
ก็ไม่มีเตียงก็เลยไปเอาเตียงบ้านยายมา
อืม
ซึ่งมันเป็นเตียงไม้เก่า
อืม
อ่า
อืม
แล้วทีเนี้ยพอพี่หายป่วยอะไรเงี้ยฮะก็ไม่มีใครนอนก็กลายเป็นที่วางของอะไรไป
อืม
แต่เตียงก็ยังคงอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม
อืม
อืม
ทีนี้เนี่ยอ่าเป็นช่วงวันเกิดของมอสพอดี
อืมอืม
คุณน้าส่งอ่าชุดเครื่องนอนเบนเทนฮะเป็น
อืม
อืม
เป็นลายที่มอสชอบมากชอบมากๆเลย
อืม
อืม
แต่คือทีเนี้ยอยากนอนแล้วว่าอยากปูนอนเร็วๆ
อืม
อืม
เอออะไรเงี้ยแต่คือมันดึกแล้ว
อืม
อืม
ทีนี้เตียงชั้นสองอะฮะมันเป็นเตียงใหญ่แต่ว่าชุดเครื่องนอนที่คุณน้าส่งมามันเป็น
อืม
สอง
อ่า
ที่นอนห้าฟุต
ห้าฟู
ใช่ใช่เป็น
เออปกติ
เออ
ประมาณนั้น
มันจะ
อ๋อ
ใช่มันไม่ใช่เตียงเตียงสำหรับใช่ใช่แล้วที่นอนข้างล่างอ่ะมันเป็นเตียงเล็ก
อืม king size อ่ะ
เออ
อ่า
อืม
ก็คือใส่ได้พอดีอย่างนี้เหรอ
ทีเนี้ย ใช่ใช่ครับแล้ว
อ๋อ
queen size กับ
แล้วเรามอสก็ถามว่าพ่อพ่อเออ
king size อืม
เออเอาเอาเตียงเล็กอะขึ้นไปด้านบนได้ไหมเพราะว่าอยากนอนเตียงนี้อะไรเงี้ยอืมทีนี้พ่อก็แบบมันหนักอะเอาไว้วันอื่นได้ไหมวันนี้มันดึกแล้วอะไรเงี้ยอืมถ้าจะนอนลูกก็นอนด้านล่างอะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
อ่ะโอเคมันก็อ่ะโอเคได้มอสนอนด้านล่างก็ได้แต่
อืม
อืม
แต่นอนคนเดียวนะ
อืม
อืม ก็ช่วงนั้นเป็นช่วงประมาณตีสามทุกคนก็ขึ้นนอนกันหมดแหละ
อืม
ทีนี้อ่ะมอสก็นอนไปสักพักมันมีเสียงคนแก่หายใจพี่เคย
เออ
อืม
ได้ยินปะแบบว่า
เคย แบบ
เออใช่มันจะมีเสลดในลำคอ
เนี้ยเอ
อ่
อ่ะ
อ
เออเออ
า
คืดคืดคืด
เออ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 
เออ
คืด
คืดคืดเหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วแล้วมอสก็ตื่นมาก็สงสัยว่าอะไรวะอะไรเงี้ย แต่มอสอะนอนหันหลังให้เขาตอนแรกอะคือมอสได้ยินแค่เสียงจากหน้าต่าง
อือหือ
อ๋อคือเสียงมันอยู่ข้างหลังมอสตรงนี้เหรอ
เสียเสียงมันหยุดอันเนี้ยคือเตียงหมอใช่ไหมครับแล้วถัดไปก็คือหน้าต่าง
เออเออ อ่า
ใช่แล้วหน้าต่างอะมันไม่ได้ติดม่านไงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเห็นข้างนอกอยู่แล้ว
อืม
อืม
ทีเนี้ยมอสก็เลยหันไปที่หน้าต่างปุ๊บเจอเป็นผู้หญิงแก่ๆอะฮะผมขาวหมดเลยแล้วจ้องมองมอสแบบเนี้ย
อุ้ย อืม
ว้าย อีดอก
กลัวเสียงแบบเนี้ย
ไม่ชอบอ่ะแล้วก็ไปเห็นเป็นภาพเลย
อุ้ย แล้วยังไงอะเราทำไงอะ
แล้วเสียง
แล้วเป็นเด็กอยู่แล้วมันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมอสก็เลยหันกลับคือ
ทำไงอ่ะ พลิก
เออเออ
หันหลังให้เขาพลิกใช่ใช่พลิกตัว
พลิกตัวอีกด้านเออ
เออเออเออ
อีกด้านแล้วก็เอาผ้าห่มอ่ะคลุมหัวหมด
คุมโปงเออ
คือคลุมเลยอ่ะเพราะเพราะ
เออเออ
อืม
ว่ากลัวมากกลัวสุดๆมันไม่รู้จะทำไงต่ออ่ะทีเนี้ยเหงื่อแตกหมด
เออ
เออเออเออ
เลยเหงื่อแบบ
มันร้อนไง
เออ
มันมันทำไม่รู้ทำ
เออ
อุ้ย
ไงแต่อยู่ๆอ่ะผ้าห่มมันเป็นเงี้ยพี่
มันอยู่ในผ้าห่ม
ก็ค่อยๆเลือดออกอ๋อ
ดึง
ดึงเลยเหรอ
อุ้ยเขาดึงผ้าห่มเลยเห
ดึงเลยเห
ไป
รอ
รอ
แบบนี้เขาเขาเขาค่อยค่อยค่อยๆไปแบบนี้เลย มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า ชัวร์แล้วแหละ มันไม่ใช่คน แล้วมันไม่ใช่ฝัน เพราะว่าผ้าห่มมันเลื่อน
อืม อืม
งี้
เออโอ๊ย
เขาไม่ชอบเบนเทน
เออ
แต่
เปล่า
ไม่หรอก เออ แต่ฉันชอบไง แล้วมันเป็นของใหม่ของฉัน ฉันก็เลย
เออ
เออ
รู้สึกว่า ไม่ได้ คุณน้าเพิ่งซื้อให้
ฉัน ฉัน
ฉันไม่
ดึงค
ยังเออ
ยอมื
น
ฉันยังไม่ได้ซักเลยฉันเอา
ฉันดึงคืน
แก
เอา
แต่ในความกลัวมันก็มี มัน มันก็มีแบบ <tsk> มันอยากได้คืนอะเออมันเพิ่งซื้อมา
เออเออ
แต่มันก็กลัวไปด้วยอะ เออนั่นแหละ
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ไม่รู้จะทำไงพี่ แต่เหงื่อแตกมาก แต่
อืม
ยังไงก็ต้องเอาผ้าห่มยังไงฉันก็ไม่ให้
ก็ไม่ให้อะฉันก็ไม่ให้เออ
ก็เลยคิด คิดไปจะ จะ จะ จะต้องทำยังไง ถ้า
อืม
เคยได้ยินว่าถ้าสวดมนต์อะ มันจะยิ่งรุนแรงขึ้น อะไรแบบเนี้ย
อุ๊ยเออ ๆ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 ๆ
ก็เลยคิดว่ามีพระอยู่ อยู่ด้าน ด้าน อ่าด้านหลังหัวนอน
หัวนอนเหรอ
ใช่ ๆ
หัวนอน
อืม
ชั้น ด้านหลังเตียง ทีเนี้ยมอสก็หยิบพระมาองค์หนึ่ง เพราะว่าแม่สะสมพระเยอะมากบน
อืม
อืม
อือๆ
หัวเตียง
เป็นพระ เป็นพระห้อยคอ
เออ ใช่เป็นพระห้อยคอ
โอเค
แล้วมอสก็หยิบมาทาบอก
อืม
อืม ทีนี้เนี่ยไอ้อาการที่ดึงผ้าห่มเนี่ยมันหายไป
อืม
อืม
แต่เสียงมันยังอยู่
อุ๊ย
อุ้ย
มันก็ยัง
เออ
เอ
ๆ ๆ ๆ ๆ
เสียงนี้เลย
ย
ๆ อืมๆ
นี่คือมันคือเสียง
แต่เหมือนเขาอยู่นอกหน้าต่างเห
เออ
เขาอยู่นอกหน้าต่างอืม
รอ? อือ ๆ ๆ
แล้วทีเนี้ยมอสก็ได้ยินเสียงเปิดประตูจากด้านบน
อ้าว
อะ แสดงว่าตีสี่แหละ คิดว่า เพราะว่าแม่ลงมา เพราะว่าปกติแม่จะลงมาตีสี่ตีห้ามาทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยใด
เช้าตรู่เออๆ ๆ ๆๆโอ๊ยมีคนมาช่วยแล้ว
ๆ ล้างถ้วยล้างชามว่าไป
ยังไง?
ทีนี้มอสรีบเปิดประตูแล้วก็วิ่ง ๆ ๆ ๆ ไปหาแม่
อืม
อา แล้ว แล้วทีเนี้ยมอสก็ชะเง้อดูข้างนอกว่ามีคนอยู่หรือเปล่าตรงที่ติดประตูห้อง
อืม
อะไร
อืม
อืม
เงี้ยเออ ก็ไม่มี
ก็ไม่มีนะ
แต่เสียงหายไปแล้ว
อืม
ทุกอย่างก็ปกติ
อืมเพราะมันเช้า
อืม
ใช
แล้วไง
ใช่ แล้วก็
ๆว้าย
่
เล่าให้แม่ฟัง สุดท้าย ช เช้านี้แม่ก็พาไปทำบุญที่วัด แล้วก็บอกว่าน่าจะเป็นพ่อแก่แม่แก่
อืม
อีกสักเรื่องก็เป็นเรื่องขยับมาตอน ม. สาม
อืม
อืมโตขึ้นมาละ
บ้านหลังเดิมเลย
เออ
หลังเดิม
แต่ว่า
อืม
ชั้น สอง พี่คิดสภาพว่าเนี่ยเราอยู่กันชั้น สอง ชั้น สาม ใช่ไหม
อืม ๆ
แล้วมันจะมีใครปีนขึ้นมาตอนกลางคืน แล้วแบบตบไปทั่วห้องอืม
ตีทั่วห้อง
ยังไง?
เสียงอาจจะเป็นแบบนี้ป่ะอย่างงี้อย่างงี้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
เสียงแบบ เสียง
ว้าย
อุ้ย
เสียงนี้ มอสให้ชื่อเรื่องว่า เสียงใครตบ
คือ คือตบพื้นใช่ไหม หรือว่าตบหรือว่าตบหลังคา
หรือตบหลังคา
หรือตบฝ้า หรือว่าตบข้าง
ตบ ตบกำแพงพี่
ๆ ตบกำแพง
ข
อ๋อ
คืออ๋อ
้างๆใช
ด้านนอก นอกบ้านที่มันเป็นห่ลาย ๆ ชั้น แล้วซึ่งนอกบ้านอะมันไม่
เออ
ไม่สามารถจะปีน ปีน ปีนปีนขึ้นมาได้อยู่แล้ว
ปีน แล้วใครจะปีนวะเออ
เพราะเออ ใช่ เพราะว่าแบบ
อืม
คิดสภาพว่ากำแพงมันเรียบอยู่แบบเนี้ย มันไม่สามารถมันไม่มี
ยังไง?
layer ที่สามารถ ใค ใครปีนได้อะไรเงี้ย
เออๆแล้วมันเกิดช่วงไหนตอนนั้น
เออ
คือดึกแล้วหรือว่าไง?
ตี สาม ตี สี่ เหมือนเดิม
อื ม
ก็เป็นฟีล
ใครจะปีนขึ้นมาตบแบบข้างๆกำแพงกำแพง
แล้วบ้านสมัย
เออ
วะ
ก่อนมันเป็นฟีลข้างล่างเป็นปูน ข้างบนเป็นไม้ใช่ไหม
ใช
เออ
่
เออ แล้วปีนไม้ขึ้นมาได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อา ก็เกริ่นก่อน
เอออ่ะเรื่องราวเป็นยังไง
เรื่องราวก็คือว่า
อือๆ ๆ
คือ สองสาม วันก่อนน่ะ สมมุตินะ คือพี่กำลังฝันอยู่ว่าเอ่อ
อืม
มีเจ้าที่เข้าฝัน
อืม
อืม
เขาบอกว่า "เนี่ย บ้านอะเยอะมากเลย" คือบ้านน้องเป็นญาติกัน แล้วอยู่ใกล้ ๆกันอยู่ใน
อืม
อืม
รั้วเดียวกัน
หมายถึงว่าญาติพี่น้องอะ
อืม
ใช่ญาติใช่
มันเยอะมากเลยนะ
อยู่อยู่ในละแวกใกล้ๆ
ใช่ ๆอยู่ละแวก
เออ
กัน
ใกล้ ๆ กัน แต่อยู่ในรั้วเดียวกันเลย
ครอบครัวใหญ่
อืม
อืม
อืมใช่
อา
แล้ว แล้วเจ้าที่ก็ ม มาเข้าฝัน "เนี่ยบ้านหลังใหญ่มากเลย" อะไรเงี้ย "เจ้าที่ดูแลไม่หมดนะ
อืม
เพราะว่ามีเจ้าที่อยู่ที่เดียว
อืม อืม
อ๋อ
" อืม
อ๋อ
แล้วต่อมาเนี่ย ก็คือหลังจากวันนั้น สองสาม วันคืน
อืม
คืนนั้นก็คือตี สาม ก็ได้ยินเสียงเนี่ยแหละ
อืม ตีอีกแต่
อืม
อืม
เออ
เป็นตี ต
แต่มอสไม่ได้ยินพี่มอสได้ยินก่อน
อืม
เออ
มอสอะหลับอยู่ แล้วพี่ก็ปลุก "มอสเสียงอะไรวะ?"
อ่ะไปทักอีก
เออเสียงอะไรวะเออ
เออ ทักอีก
น่ารำคาญมากเลย อะไรเงี้ย
เออ
เออเออ
เออ
หนวกหู
จริงเหรอคนจะนอนอะ
เออ
แล้วก็แบบเป็นแบบเนี้ยอยู่ตลอดเวลาอะ
เอาจริง ๆบางเออ
แล้วเป็นช่วงๆ เออ
เอาจริง ๆ บางทีเราก็คิดเนาะ สมมุติว่าถ้าเกิดเราไม่ได้คิดถึงเรื่องผีก็ว่า เฮ้ย อะไรมันเกาะหลัง พแบบไอ้นี่ข้าง
เออ ๆ ๆ
ๆ บ้านหรือเปล่า เอาไป เอาออกซิ แบบเหมือนถุงอะไรไปไอ้นี่หรือ
ใช
เออ
เปล่า หรือแบบ
่ๆ
เออเออ
ๆ
เออแล้ว
แต่พี่อะใจดีสู้เสือ เพราะว่าไม่กลัวไง เพราะว่ามีน้องอยู่ด้วย
อืม
ก็มีเพื่อน
อืม
อืม
เออ ก็ร่วมชะตา ต ช ชะตากรรมกันไป
อืม
ก็ไปส่องดูเปล่า?
ไม่ ไม่ส่องเพราะว่าไม่กล้าเหมือนกันทั้งสองคน
อ้าวเหรอ อ้าว เหรอ
แต่ก็แบบจะทำยังไงดี
<chuckles>
เออจะทำยังไงให้มันเสียงมันหายอยาก
อะไรเงี้ยแต่ก็อยากนอนอะ
อ่ะ
นอนแล้ว
เออ
ต่อต่อ
แล้วก็มอสก็ ตอนนั้นโทรศัพท์ Nokia กำลังดัง
อืม
เออ
จำไม่ได้ว่าทำไง แต่ว่าอัดคลิปนั่นแหละ อืม อัดคลิปไว้ แต่ตอนนี้น่าจะหายไปแล้ว พอมันเจอช่วงเด็กปุ๊บอะ มันก็เลยอยาก
อืม
อยากเผยแพร่แบบกูเจออีกแล้ว อะไรเงี้ย เออ มันเป็นอารมณ์ทำนองนั้น
เออ
ทีนี้เนี่ยพี่ก็แบบตบอยู่นั่นแหละ "โอ๊ย รำคาญ"
เออ
เออ พูดคำนี้ "โอ๊ย รำคาญ" แล้วก็พี่ก็ตบกลับ
โอ้
ก็ตบกลับไปเลยสิคะ
สู้เห
ตบกลับ
ให้มันงง
รอ
สู้
มาก
ให้กรรมการอึ้ง
เออ "โอ๊ย รำคาญ จะตบอะไรนักหนา"
เออ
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 คิดว่าเสียงจะเงียบไปใช่เปล่า
ยังไง
มันเงียบไปแป๊บหนึ่ง แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันไม่ได้ตบที่เดียว
ดังแรงกว่าเดิม
แต่มันตบรอบห้อง
ว้า
ว้าย
ว
ก็คือ ก็ ก็จะลองดีใช่ไหม อยู่ดี ๆกันดี
ตอนแรกแบบตบประมาณกำแพงตรงนึง
ๆ ไม่ได้ใช่ไหม?
ใช่สมมุติ
เหมือนได้ยินฝั่งนี้เออ
เนี่ยฝั่ง ฝั่งนี้เลย อยู่ฝั่งนี้เลย
เออว้า
ตอนแรกอาจจะเป็นอย่างงี้
ตบๆๆ
อย่างงี้ อย่างงี้แต่หลัง
อา
ๆ มามันเป็นอย่างงี้อย่างงี้
มันเป็น
อย่างงี้ อย่างงี้ งี้ ไปหมดเลย
อย่างนี้เลยเหรอ
รัวรอบ
เออ
รัว ๆแบบ
ห้อง
รอบห้องอะพี่
หรือว่าเป็นเพราะนางไม่หลับไม่นอนหรือเปล่าหรือว่าหรือว่านางหลับตื่นขึ้นมาได้ยิน
หมายถึง
พี่อ่ะ
ใช่ พี่ พี่ได้ยินก่อน ตอนแรกนางนอนไปแล้วแต่ว่าคือ
อ๋อ
อ่า กำแพงอะมันติดเตียงพี่
เออ
เออแล้วเสียง
มากกว่า
เออ
มันก็ยังอยู่อย่างนั้นไงเข้าใจ
อ๋อก็เลย
เออ
เปล่า
ได้ยินเนอะ
อืม
ก็นั่นแหละ ก็ไม่รู้จะทำยังไงกัน ก็สุดท้ายแล้วก็เสียงมันก็เงียบไป จนกระทั่งตอนเช้าก็แบบไป
อืม อืม
เออ เล่าให้พ่อฟัง อะไรเงี้ย พ่อก็บอก "ตุ๊กแกหรือเปล่า แบบว่ามันเอา
ว้า
อืม
ย
หางสะบัดกับ
เออโดนกับ
เออเออตอน
กำแพง
โดนกับไม้เนาะ
แรกก็คิดว่า โหแต่นี่มันก็
" เออแต่
แต่ว่าตุ๊กแกมันคงไม่วิ่งเร็วขนาดนั้นไหมถ้า
ใช
<chuckles>
ได้กลิ่นรอบห้องอ่ะ
่ๆ ก็นั่นแหละแต่แต่อันเนี้ยไม่เจอเป็นตัวเป็นตนแต่ว่าแต่ว่ามันทำให้ขนลุก
อืม มาเป็นเสียง
ก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงอะ
ตรง
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่มันจะเป็นเรื่องปกติ
อืม
เออเออ
แน่ ๆ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เออเออ
เออ
มันรัวแบบว่าในสองสามวิอ่ะพี่ถ้ามันแบบตึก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 อะไรเงี้ยค่อยๆอาจจะ
อืมอืม
เออ
มีคนแกล้งได้
แล้วประเด็นยิ่งเราด่าไปด้วยก็ยิ่งจะแบบอันนี้ไปด้วยอืม
หรือมีใคร เออหรือมีใครอยากจะเข้าบ้าน
เอา
เราหรือเปล่าเออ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 
ก็อาจจะเป็นได้เพราะว่าสวยอยู่
โอ้
เออ
เออ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะแปลก
ไม่ใช่
ๆแล้วเอ๊ะ
นี่หมายถึงผีค่ะ
อ๋อ
เออ
เออ
อีกสักเรื่องไหมหรือว่าไง
เพราะเราก็สวยระดับหนึ่ง มันก็ต้องมีคนแอบอยากแอบป
เอออยากแอบ
เออเออเออีเออเออ
น
ปีนมา
อะ
มาดงมาด
มันไมู่ใช่กูแล้ว แขกรับเชิญ
เออ
อา ๆ อยาก อยากเสริม อยากให้หนู น้องมอสเสริมสักหน่อย เพราะเราเรีย เรา เล่าสนุกมาก พี่อยากฟังต่อเออ
เออเออ เออได้
ก็อีกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณอาเล่าให้ฟังแต่ว่ามันเกิดจากบ้านที่กรุงเทพที่
อืม
อืม
ย้ายมาแล้ว
อีกหลังละเออ
แต่บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่อยู่มาประมาณยี่สิบกว่าปีจะสามสิบ
ก็คือ
อืม
แล้วเป็น
อยู่มานานแล้ว
อืม
หมู่บ้านที่ลึกที่สุดกว่าหมู่บ้านข้างๆคือ
อืม
อืม
หมู่บ้านข้างๆเนี่ยเขาจะอ่าพอมาถึงแม่น้ำมันจะมีคลองอยู่พี่เขาจะสร้างตรงนั้นแหละสุดสิ้นสุดแค่นั้นแต่
อืม
อืม
ของเราอะสร้างเสริมสะพานต่อแล้วมันก็เป็นหมู่บ้านอีกเออไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋
อ๋อ
อืมจนมันทะลุไปอีกจากจากร้อยยี่สิบอะลาดพร้าวร้อยยี่อะ
อ
อืม
มันไปทะลุร้อยหนึ่งได้อะไรเงี้ยเออมัน
ว้ายแถวนั้นเหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เออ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 
แล้วทีนี้เนี่ย
เรื่องเรื่องเรื่องชื่อเรื่อง
เออลืมชื่อเรื่องตลอดเลยเนาะ
อืมอืมเอาเป็นเรื่องแรกดี
ชื่อเรื่องว่า มาเดินเล่น
เออ
เออ
มาเดินเล่น
อ่า
ชิลดี
โอเค
ชื่อเรื่องว่ามาเดินเล่นละกัน
มา
เออ
ก็คือคือนี่คุณน้าเล่าให้ฟังนะต้องบอกก่อนว่าไม่มอสไม่ได้เจอแต่ว่า
อือๆ
ค่ะ
คือมอสอยู่มายี่สิบกว่าปีอะมอสก็แบบไม่เคยเห็นไม่เคยเจออะไรนะในบ้านหลังนี้แล้วก็ในหมู่บ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ปกติทุกอย่างแต่คุณน้าบอกว่าอืมมึงยังไม่เคยเจอดิ
อืม อืม
อืม
อืมก่อนหน้ามึงจะมาก็คือเกิดที่ว่ามีเด็กคนหนึ่งอะครับเขาประมาณแบบสิบยี่สิบเอ้ยสิบสิบสิบเอ็ดสิบสองขวบเนี่ยแหละประมาณนั้นก็คือเขาเป็นลูกพี่หญิง
อืม อืม อืม
ระหว่างเอ่อบ้านเขากับสะพานนะคะมันอยู่ไม่ไกลกัน
อืม
เออแล้วลูกพี่หญิงคนเนี้ยเขาก็แบบเป็นออทิสติกเป็นอะไรทำนองนั้นนะฮะเขาก็เขาก็ชอบมองคนเดินไปเดินมาผ่านหน้าบ้านเขาแล้วหน้าบ้านเขาเนี่ยมันมันคือสนามเด็กเล่น
เอ้าอืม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 ค่ะ ค่ะ ด้วยใช่ไหมอืม
ด้วย วันหนึ่งเนี่ยคือผู้หญิงคนหนึ่งเขากินเหล้าแล้วเขาทะเลาะกับสามีอะไรเงี้ยครับเขาก็กระโดดลงตรงนั้น
อืม อืม
หือ
อืมก็เสียชีวิต
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยครับ ทีเนี้ยเด็กคนนี้ก็ไม่รู้เรื่อง
อืม
ทุกคนก็มันผ่านไประยะหนึ่งแล้วที่ว่าเออผู้หญิงคนนี้คือตายอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยอืมเด็กคนนี้ก็มองคนเดินไปเดินมาแต่การที่เขามองอ่ะคนคนที่เป็นออทิสติก
อืม อืม
แล้วตาเขามองแบบขวางๆอ่ะพี่เออก็มองแบบ
อืม
ก็คือมองไล่
ช้าๆเลยมองไล่ๆอะไรอย่างงี้
มองเยาะ ไล่จากนี่ไปนี่
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ใช่แล้ววันหนึ่งก็คือช่วงนั้นสามทุ่ม
อืม
มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินขึ้นมาจากน้ำ เด็กคนนี้ก็ยังมองอยู่อะ
อืม
เออ นางขึ้นมาจากน้ำ
อืม
ใส่ชุดขาวผมยาว
อืม
แล้วก็เดินรอบ ๆ สนามเด็กเล่นอะ
อืม
นางก็มอง มอง ๆ ๆ ๆ แต่สิ่งที่มันผิดปกติคือ แล้วขณะที่นางเดินรอบ ๆ อะ ผมนางยาวไปด้วย
อุ๊ย
อุ๊ย
แล้วก็เต็มสนามเด็กเล่นหมดเลย
อุ๊ยรู้ได้ไงอะ
อ๋อ
หมายถึงคุณน้ารู้ได้ไง ก็คือหลานเล่าให้ฟังงี้เหรอ?
ใช่ ๆเป็นเพื่อนบ้านกัน
ว้าย
แล้วแค่อยู่ซอยถัดไปเฉย ๆ บ้านมอส
อืมๆ
อะไรเงี้ย
อุ๊
ลองนึก
อืม
ย
สภาพผมอยู่ใน สนามเด็กเล่นแบบทั้งหมดเลย อย่างเงี้ย
อุ๊ย น่ากลัวอะ
อืมใช่
เออ
มันคือสนามกีฬาอะพี่ สนามแบบในหมู่บ้านเล็ก ๆ อะไรเงี้ย อืม แต่แต่มันก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นมันก็คือผมยาว
อืมๆๆอุ๊ยแล้วน้องเขาจ้องมองอยู่อย่างงั้น แล้วยังไงอะ?
ไม่ ๆเขาไม่ได้จ้องมองขนาด เขาก็กลัวมาก เขาก็ตกใจ
อืม
เขาไปถามแม่เขาว่า "เนี่ยแม่มีผู้หญิงผมยาวอยู่หน้าบ้าน"
อืม ๆ อ
อะไรนู่นนี่นั่น
ืม
อืม
อะไรเงี้ย แม่ก็รีบมาดูก็ไม่เห็นอะไร
อืม
อืม จนกระทั่งชาวบ้านคนอื่นก็เห็นเหมือนกัน
ก็ต่างคนต้อง ก็มีคนเห็น
เออ
ก็ก็มีคนเห็นบ้างแต่ในขณะที่เห็นอะ
บ้าง งี้ใช่ไหม? เออ ๆ
เขาไม่ได้มาแค่เดินเล่นแล้วผมยาวไงพี่
อืม
เขาอะ ตรง ตรง ตรงนั้นมันต้องบอกก่อนว่ามันมีศาลพระพรหม
ด้วย
อืม
ด้วย แล้วก็มีต้นโพธิ์ต้นใหญ่
อือ ๆ ๆ อืม
ที่อยู่ติดกับ
อืม
อ่า สะพานที่จะข้ามไป
อืม
ทีนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาแค่นั้น เขาห้อยหัวลงมาจาก
ต้นโพธิ์เห
ต้นโพธิ์
อื
รอ?
ม
แล้วผมยาวลงมา
เฮี้ยนมาก
แล้วแลบลิ้นยา
ว้า
ว
ย อุ๊ย เฮี้ยนมาก ตายไม่ดีเนาะ
ใช่
อืม
แล้วก็มีคนย้ายออกไป
เออ ๆ ๆ
เพราะว่าแบบก็เห็น
เจออะไรอย่าง
กลัว
แบบนี้อะไรเออ
งี้
อืม
ช่วงนั้นน้าบอกว่าเป็นช่วงที่ไม่มีคนเข้าบ้านดึกเลย
เออ
กลางค่ำกลางคืนเดินกลับบ้านแล้วมึงเจอแบบนั้นน่ะ
อืม อืม
เออ แล้วมันเป็น
อี
อืม
ซอยลึกที่สุดอะ
ดอก
ที่รถที่จะผ่านเข้าไปคือมีแค่ สอง แถว สอง แถวคือจะหมดที่สุดคือ สองทุ่ม
อืม
อืมแล้วนะตอนนี้บ้านหลังนั้นยังมีคนอยู่ไหม
อืม มดยังอยู่ แล้วซึ่ง
แล้ว แล้วเวลาที่กูชวนไปกินเหล้าไปอะไรอย่างเงี้ยเจอบ้างไหม
ก็กลัวอยู่ ก็ ไม่ เพราะว่าเมาค่ะ
<chuckles>
เมาไม่รู้ตัว มาเถอะ
อาหนูเคยที่แบบว่า
อืม ๆ
เอ่อ เนี่ยเหตุการณ์เดิม
เออ
ฝันไง ฝันเหมือนกับว่า
เออ
เนี่ยเหตุการณ์ตอนเด็กที่แบบว่าผีมาอยู่ตรงหน้าต่าง อะไรนู่นนี่
เอ
เออๆ
นั่น อะไรเงี้ย เออ แล้วก็แบบ
อ
แต่มาคราวเนี้ยมันไม่ ไม่น่ากลัวอะ แต่ตอนนั้นเมา ไม่น่ากลัวว่ะ รู้สึก มานี่เดี๋ยวสอนให้ น่ากลัวทำยังไง
<laughs> Fierce เนาะในฝัน
เออ
แต่ก็
เออ
แต่ก็ตลกด้วย
เออ
แล้วก็น่ากลัวด้วยเรื่องของนั้นนะแต่ว่าเอาจริงๆในในในการตลกของน้องอะไม่ใช่ว่ามันจะตลกอย่างเดียว
เออใช่
แต่ว่ามันก็สอดแทรกความหลอน
ใช
อืม
ลงไปด้วย
่เออ
เพราะว่าหลาย ๆ เรื่องถ้ามันมีฉากที่เราตกใจแบบตกใจกันจริง
จริงๆอ่ะมันเรื่อง
ครับ
จริง
ราวมันก็ตลกนั่นแหละแต่ว่าอีมอนมันเป็นคนตลกแค่นั้นเอง
ๆแล้วไม่ได้เออจริงๆเออแต่ก็อยากจะแบบฝากไว้นิดนึงว่าผีอะก็แบบเดี๋ยวนี้ให้ตังค์มาก็ได้แบบตัดบ๊อบเท
<chuckles>
เออ
หน่อย ไม่ต้องผมยาวแล้ว
<laughs>
แล้วก็ชุดก็ไม่ต้องใส่ชุดสีขาวแล้ว ใส่ชุด
เออ
เออ ใส่ทแล้วทำไมผีชอบ
แดงก็ได้แดงไหนนิงก็ได้
เออ
ใส่ชุดขาว
โอเคฝากไว้
อะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่าผีตนไหนได้ดูคลิปนี้นะคะ
ใช่
มาหาอีสองคนนี้นะคะ
อีนี่ไม่เกี่ยวนะคะ
อีนี่กับอี
เออ
เออ
นี่ไม่เกี่ยวนะคะ
นะคะเดี๋ยวพี่
อ
โอ
จะส
า
เค
อนน้อง เอออ่าสำหรับอืม
เออโอเคถึงเวลาที่เราจะต้องโหวตแล้วว่า
เออ
โหวตแล้วว่าให้คลิปไหนเอ้ยให้คลิปไหน
ในสามเรื่องของน้องเนี่ยเราให้คลิปไหน
ก็ต้องให้เรื่อง
ให้คลิปไหนวะ
ไม่ให้คลิปไหนอะไรวะ
แรก
ให้ให้เรื่องไหน
เรื่องไหน เออ
ต้องเรื่องแรกเท่านั้น
น้องว่าน้องชอบผีเบนเทนน่ะ
ผีเบนเทน
เออผีเบนเทนอะ
ที่สุดละที่แบบมาข้างอืมอย่างเงี้ยใส่อะ
เออ ใช่ผีคุณยายผีคุณ
น่ากลัวผีคุณ
มันยัง
ยายไม่ใช่ผีเบนเทน
ยาย
ติดหูทุกครั้งที่แบบเออเรานอนใกล้ๆหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยอืม
ว้ายไม่ต้องพูดพอแล้ว ว้ายไม่ไหว
เนอะเราก็ให้เรื่องเรื่องแรกของน้องไปนั่นเอง
โอเค นะคะ
นี่นี่ให้นี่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 ให้ต่างแต่สองคนนี้ให้เรื่องแรกยังไงก็ชนะอยู่ดีแต่ว่านี่นี่ให้ต่างเพราะว่านี่นี่กลัวเรื่องสองมาก่อนนี่ไม่ชอบเสียง
อืม
อ่าที่เขาแบบ
อุ้ย
อืมอืมอืม
ข้างเออ
เออนี่ไม่ชอบเสียงอ่ะ
เออ ปุ้งปุ้ง
นี่
นะ
ปุ้ง
เจออยู่ตอนนี้
อืม
ไว้
อืม
ตอนนี้ก็ได้ยิน
ก็นั่นแหละที่เล่า
อ๋อใช่
เหรอ
ให้ฟังไงเออนะเออ
ใช่เออที่นางเล่าให้ฟัง
ก็คือผู้ชายตบตูดเฮ้ยไม่ใช่
อยากรู้ละสิ อยากรู้ละสิเดี๋ยวค่อยเล่า
เออ
นึกว่าเจอในห้องนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
เออ ไม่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 เออ
เออ
<laughs> โอเคค่ะ
นี่ย้ายห้องไงห้องอืม นะครับก็ยังไงก็ให้น้องมอสฝากช่องทางการติดต่อหน่อยละกันเนาะ
เออ ใช
ค่ะ
่
อืม
ครับก็ฝาก Instagram นะครับ mos underscore phu แล้วก็ TikTok mos ภูภูมิครับ
โอเ
อ่าโอเ
ครับ
ค
ค
ใครที่อยากฟังเรื่องอะไรน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้อีกนะครับอยากให้มีคนมาเล่าอะไรแบบนี้อีกนะครับก็ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe นะคะ
ที่ช่อง
เก้าสิบห้า Club Entertainment ค่ะ
ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่นะครับครั้งหน้านะครับบ๊ายบายคร
บ๊ายบ
บ
ับ
าย
าย